โอเค คำถามถัดไปนะคะ บอกว่าถ้าหยอดน้ำตาเทียมแบบใส่สารกันเสียเยอะๆ เกินกว่าที่แพทย์แนะนำจะเกิดผลอย่างไรนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนแบบนี้ค่ะว่าน้ำตาเทียมนะคะ ก็ สารกันเสียที่ใส่ในน้ำตาเทียมนะคะ ที่จริงปัจจุบันเนี่ยมีหลายกลุ่มมากเลยนะคะ จะขอแบ่งง่ายๆเป็น2กลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มแรกเนี่ยเป็นสารกันเสียที่ใส่ไปในเจ้าน้ำตาเทียมเลยได้ผลดีฆ่าเชื้ออะไรได้ดีเลยนะคะ แต่ว่าเขาก็จะอยู่แบบนั้นนะคะ กับอีกกลุ่มนึงค่ะ ก็จะเป็นสารกันเสียชนิดที่สลายได้เองนะคะ เช่น 1 อาจจะสลายจากการได้รับแสงนะคะ หรือ 2 สลายจากการสัมผัสกับน้ำตาค่ะ หรือ 3 สลายจากกลไกบางอย่างที่เขาออกแบบมานะคะ ซึ่งน้ำตาเทียมกลุ่มแรกเนี่ย ขออภัยค่ะ กลุ่มแรกเนี่ย ฝั่งนี้ใช่ไหมคะ กลุ่มแรกที่เป็นสารกันเสียที่คงอยู่ตลอดเนี่ยนะคะ ก็จริงๆเนี่ยจะไม่แนะนำให้ใช้เกินวันละ4ครั้ง เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าเจ้าสารกันเสียเนี่ยมีงานวิจัยออกมารองรับเยอะมากเลยค่ะ ว่าทำให้เกิดผิวตาเนี่ยมีปัญหาได้นะคะ ทำให้ลักษณะของเซลล์เนี่ยผิดปกติไปนะคะ มีเซลล์บางส่วนอาจจะเสียชีวิต ใช้คำว่าเสียชีวิตไหมคะ เซลล์บางส่วนที่เสียหายไปนะคะ ก็ ทำให้ผิวตาหลุดลอกได้นะคะ เพราะฉะนั้นน้ำตาเทียมส่วนที่มีสารกันเสียเนี่ยเราก็จะไม่แนะนำให้ใช้ เกินวันละ4ครั้งนะคะสำหรับสารกันเสียที่ไม่สลาย แต่ด้วยตัวยาน้ำตาเทียมของเขาเนี่ยจริงๆเราต้องบอกว่าก็ดีนะคะทำให้ความชุ่มชื้นได้สำหรับท่านที่ไม่ได้ตาแห้งมากหยอดไม่เกินวันละ4ครั้งเนี่ยในกลุ่มนี้ก็สามารถใช้ได้อยู่ เพราะว่ามีสารที่ป้องกันการติดเชื้อที่ค่อนข้างดีในแง่ของการติดเชื้อนะคะรวมถึง ตัวยาของน้ำตาเทียมเนี่ยก็ได้ผลค่อนข้างดี แต่แค่จะมีเรื่องการหยอดมากเกินไปอาจจะมีผลเสียกับเซลล์ผิวตาได้ค่ะสำหรับกลุ่มที่น้ำตาเทียมที่สลายได้นะคะที่บอกเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยจริงๆหยอดได้บ่อยถึง6ครั้งเลยค่ะหรือว่าถ้าเขาอ่อนมากๆเนี่ยสารกันเสียเขาอ่อนมากๆสลายตัวได้หมดจริงๆเนี่ยหยอดได้ถี่ถึง8ครั้งหรือในบางประเภทเนี่ยทางบริษัทก็บอกว่าหยอดได้ถี่เหมือนน้ำตาเทียมชนิดที่ไร้สารกันบูดเลยค่ะซึ่งอันนี้ก็ แต่ละท่านอาจจะพิจารณาหยอดดูได้นะคะแล้วก็อาจจะคุยแลกเปลี่ยนกันอีกทีได้ค่ะ